5 ขั้นตอนสำคัญจัดการขยะหลังน้ำท่วม เมื่อสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลาย สิ่งที่ตามมาคือขยะปริมาณมหาศาลที่ปนเปื้อนทั้งเชื้อโรค สารเคมี และซากสัตว์ การจัดการขยะเหล่านี้อย่างถูกวิธี จึงเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันโรค และฟื้นฟูบ้านเรือนให้กลับมาปลอดภัยครับ นี่คือลำดับการปฏิบัติในการจัดการปัญหาขยะหลังน้ำท่วม ที่คุณควรดำเนินการ 1. การป้องกันตนเอง ก่อนเริ่มเก็บขยะทุกครั้ง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันร่างกายจากเชื้อโรคและบาดแผล ใช้ถุงมือยางหนา หรือถุงมือผ้าเคลือบยาง เพื่อป้องกันบาดแผลจากเศษของมีคม และเศษแก้ว ใช้รองเท้าบูทหุ้มข้อ หรือรองเท้าที่หนาและกันน้ำได้ สวมหน้ากาก N95 หรือหน้ากากผ้าหนา เพื่อป้องกันการสูดดมฝุ่นละออง กลิ่น และเชื้อราที่ปนเปื้อนในขยะเปียก 2. การคัดแยกขยะอย่างชัดเจน ห้ามรวมขยะทุกชนิดไว้ในถุงเดียวกัน เพราะจะทำให้การกำจัดเป็นไปได้ยากและอันตรายยิ่งขึ้น ให้แบ่งประเภทขยะดังนี้ ขยะอันตรายให้แยกใส่ถุงหรือภาชนะปิด ขยะชิ้นใหญ่ให้วางแยกกอง ขยะเปียกเน่าเสียให้ใส่ถุงพลาสติก มัดปากให้แน่น 3. จัดการขยะอันตราย ขยะกลุ่มนี้มีความเสี่ยงต่อการเกิดมลพิษและไฟไหม้สูง ต้องแยกจัดการอย่างเข้มงวด ประเภท แบตเตอรี่ เช่น ถ่านไฟฉาย แบตรถยนต์ สารเคมีทำความสะอาด ยาฆ่าแมลง น้ำมันเชื้อเพลิง กระป๋องสเปรย์ ยาหมดอายุ และปรอทจากเทอร์โมมิเตอร์ วิธีจัดการ ให้ใส่ภาชนะพลาสติกที่มีฝาปิด หรือถุงหนาที่มัดปากแน่น 4. จัดการขยะชิ้นใหญ่ ขยะที่ไม่สามารถใส่ถุงได้ ต้องเตรียมพื้นที่สำหรับวางแยก เพื่อรอการจัดเก็บ ประเภท เฟอร์นิเจอร์เปียก เช่น โซฟา ตู้ไม้ ที่นอน พรม เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ เช่น ตู้เย็น ทีวี ยางรถยนต์ วิธีจัดการ วางในบริเวณที่แห้ง และสามารถเข้าถึงได้ง่ายสำหรับรถเก็บขยะ ซึ่งมักจะเป็นบริเวณหน้าบ้านหรือริมถนน แต่ต้องไม่กีดขวางการจราจร 5. จัดการขยะเปียกและเน่าเสีย ขยะที่เปียกน้ำท่วม มักมีเชื้อโรคและกลิ่นรุนแรง ต้องนำออกจากบ้านให้เร็วที่สุด เช่น อาหารเน่าเสีย เศษใบไม้ ดินโคลน ขยะครัวเรือนทั่วไปที่เปียกน้ำท่วม วิธีจัดการ ให้ใส่ถุงพลาสติกหลายชั้น และมัดปากถุงให้แน่นสนิท เพื่อป้องกันกลิ่นและการแพร่กระจายเชื้อโรค วางในจุดพักขยะที่สะอาด และกำจัดออกทุกวัน หลังกำจัดขยะแล้วให้โรยปูนขาวบริเวณที่เคยมีน้ำท่วมขัง หรือใช้น้ำยาฆ่าเชื้อผสมน้ำ เช่นน้ำยาที่มีส่วนผสมของคลอรีน ทำความสะอาดพื้นผิวเพื่อฆ่าเชื้อโรค เพียงแค่นี้บ้านคุณก็จะกลับมาสะอาดน่าอยู่เหมือนเดิมแล้วครับ